มักรู้สึกไม่สบายบริเวณเอวคุณต้องลองใช้เปลยหามเอวนี้ไม่ต้องฉีดไม่ต้องใช้ยา3มเกียร์ปรับได้เองนอนนิ่งๆ5นาทีทุกวันปรับปรุงปัญหาเอวได้อย่างมีประสิทธิภาพบรรเทาความเมื่อยล้าของเอวแม้แต่ผู้ที่มีหมอนรองกระดูกสันหลังต้องลองใช้ต่อไปผลลัพธ์จะเกินจินตนาการหลังจาก30วันคุณจะรู้สึกได้เอวจะบางลงและหลังจะบางลงไม่ปวดอีกต่อไปหลังจากนั่งเป็นเวลานานหลังส่วนเอวจะยืดหยุ่นเหมือนตอนที่ยังเป็นเด็กมักจะเล่นมือถือคอมพิวเตอร์หรือขับรถถ้้้าาอออย่งงนนัคุณตล พียงนอนสัก5 1าถึงนาทีทุกวันยืดเอวและหน้าท้องเปิดหน้าอกเอวยางยืดคุณสามารถลดเอวและหน้าท้องของคุณได้บรรเทาอาการปวดเอวนอกจากนี้ยังใช้งานได้สะดวกมากขั้นแรกให้ยืดบาะรองเอวด้านใดด้านหนึ่งจากนั้นกดเข่าของคุณกับด้านที่ตายตัวนอกอีกด้านมี3มเกียย์ขอแนะนําให้ผู้เริ่มต้นเลือกระดับที่2จากนั้นร่างกายส่วนบนของเขาก็นอนลงเบาฉันรู้สึกได้อย่างชัดเจนในขณะนี้เอวยืดได้เต็มที่มีส่วนที่ยื่นออกมาด้วยแม่เหล็กที่แผงด้านหลังสามารถนวดเอวได้เต็มที่ นอนนิ่งนานาทีทุกวันเอวของคุณจะสบายขึ้นเรื่อยๆแก้ไขปัญหาเด็กจับหน้าอกและหลังคอมได้ปรับปรุงอารมณ์และปรับท่าทางของร่างกายมันมหัศจรรย์มากเปลนวดแม่เหล็กกระดูกสันหลังส่วนเอวการออกแบบตามหลักศิลปศาสตร์หลักการยึดทางวิทยาศาสตร์ช่วยบรรเทาความดันกระดูกสันหลังส่วนเอวจะปล่อยสนามแม่เหล็กที่เป็นประโยชน์ออกมาส่งเสริมการไหลเวียนโลหิตผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ตึงลดอาการปวดเอวและตึงได้อย่างมีประสิทธิภาพมีบางอย่างผิดปกติกับท่าทางของคุณคุณแค่ใช้มันหน้าอกและหลังคอมไม่มีอารมณ์ คุณแค่ใช้มันฉันปวดกระดูกสันหลังส่วนเอวมาหลายปีแล้วคุณแค่ใช้มันหมอนรองเอวและความคลักเคลื่อนเพียงแค่ใช้มันต่อไป3ปรับฟรีสามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ยืดหลังส่วนเอวที่บ้านที่ทํางานกลางแจ้งได้ใช้มันต่อไปทุกวันไม่เพียงแต่สามารถบรรเทาอาการไม่สบายเอวป้องกันปัญหากระดูกสันหลังส่วนเอวได้อีกด้วยทําให้เอวของคุณมีสุขภาพดีและแข็งแรงขึ้นเพื่อนกับเด็กๆที่บ้านมาเอาไปละโวนวดเอวนี้มาเด็กมีนิสัยไม่ดีมัดจะงอแงทุกคืนก่อนเข้านอน อย่าลืมให้ลูกของคุณฝึกยืดเกียบนี้หากเด็กสามารถฝึกได้วันละสินาทีคุณจะพบว่าหลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ไม่เพียงแต่รูปร่างของฉันจะสูงขึ้นเรื่อยๆท่าหลังคอมก็ดีขึ้นเช่นกันมีความสามารถในการรับน้ําหนักที่แข็งแกร่งมีเกียร์ปรับได้3แบบทั้งเด็กและผู้ใหญ่สามารถออกกําลังกายได้มักจะอยู่นิ่งๆความรู้สึกไม่สบายเกี่ยวกับเอวฉันขอแนะนําให้คุณซื้อและลองใช้ดูนอนราบและยืดเส้นยืดสายหนาทีทุกวันคงอยู่เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์คุณจะประหลาาาาดใจเเเมมื่่่่่่ออพพบวรรูปงงงขงฉงขฉัันนนนไีียแตึ้้ท อารมณ์ของบุคคลโดยรวมก็ดีขึ้นเช่นกันเพื่อนๆที่เคยใช้ก็รีวิวกันอย่างล้นหลามโดยเฉพาะเพื่อนที่มีหน้าอกและหลังคอมแต่อย่าพลาดเมื่อมีงานคุณไม่ซื้อมันเมื่อไม่มีกิจกรรมคุณคิดว่ามันแพงตอนนี้โรงงานขายตรงรับประกันคุณภาพไม่มีพ่อค้าคนกลางสร้างความแตกต่างราคาโปรโมชั่นเฉพาะวันนี้เท่านั้นถ้าพลาดก็จะไม่มีวันพบมันอีกคลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดและซื้อเลย